สวัสดีจ้ามื้อนี้ลูกอีสานบ้านนาสิพามากินข้าวแลงกับยายหน่อยเด้อจ้ะ ยายหน่อยมีกินข้าวแลงกับหยังมื้อเนี่ย
ตามหา
แกงผักอีลุ่ม
เอาแกงส้มใบกิลุ่ม อันนั้นนี่หยังนั่นไข่ดาว
ไข่ดาว
อันนี้หยัง
ปลาหมึก
ปลาหมึกทอดปลาหมึกแห้งทอด
อ้าวขอซอสที่ดังไปใช่ไหม
นี่มากินข้าวกับยายหน่อยจ้ะ ยายหน่อยกินข้าวกับแกงผักอีฮุมกับไข่ดาวว่าซั่นว่า
ดาวสุก 35
แค่นี้แหละ
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้มื้อนี้บรรยากาศร้อนเด้อพี่น้อง ยายหน่อยนุ่งเสียบิกินี่ <laughs> กินข้าวกับลูกชายเรา
โอ้ยมันหน่อย
อีหมูมึงจะกินหยังหมู จะกินข้าวกับหยัง
กินกับปลาหมึก หมึกหยาบ
มึงกินหลายๆนะหมู หุ่นมึงจ่อยจ่อย กินหลายๆเนี่ย หุ่นมันจ่อยโพด
หยาบ
ปลาหมึกหยาบแล้วปลาหมึกแห้งมันก็หยาบแล้วปลาหมึกอันนี้เนาะมันก็หยาบแล้ว
ทอดไปโดนมัน
ถ้าปลาหมึกกล้วยมันจังบ่หยาบ
เอาเถอะเอาเถอะ เรื่องหนัง
นี่มากินข้าวแลงกันจ้า นี่บัดนี้ไปเอาซอสมาใส่ไข่แล้ว
ใส่บ่ปลาหมึก
โอ้ยสดบ่อยๆเป็นตาแซ่บคือหยังเนี่ยพี่น้องเด้
น้องกุ้งนางเนี่ยไม่ยุติธรรมเอาซะเลยนะคะ
เทิงเบิ่งเทิงกินข้าวเทิงเบิ่งหนังมีความสุขคือหยังนี่แต่พี่น้องเอ้ย คนบ้านนอกเฮาอะ
อย่างยายกุ้งนาง
กับข้าวก็มีอย่างสองอย่างนี่ก็กินได้แซ่บเวอร์ วิถีชีวิตบ้านเฮาเป็นจังซี่ล่ะค่ะ
ตามเนี่ยอย่าให้กุ้งนางรู้เด็ดขาดเลยนะคะว่าพี่เป็นคนมาบอก สามีกับน้องชายพี่ยังทำงานที่บริษัทนั้น
ส่วน
พี่ยังไม่อยากให้พวกเขา
ยายหน่อยสดโขกโขกเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ค่ะ
เรื่องนี้จะมีคนเดือดร้อนเพียงคนเดียวเท่านั้น คือเด็กกุ้งนาง
ลูกสะใภ้ยายหน่อยกำลังสิกินไข่
คุณกุ้งนางคะ
เพิ่มวิตามิน พอเราจ่อยเกินไป เราเลยเพิ่มวิตามิน โอ้ยกินอยู่บ่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่มวิตามินคัก
เดี๋ยวก่อนนะคะ
เจ็ดอุ่มลุมอยู่
อ้วนคือเก่า
พากันเพิ่มวิตามิน
ขอบคุณมากนะคะ
ข้าวแลงกับยายน้อย แกงผัก แกงส้มผักอีฮุม ยายเคนลาวคือว่าลาวสิมาตักเอา หรือลาวบอกให้บักเอตักไป
ผมว่าอยู่
มันไปแล้วเหรอ
ขอโทษค่ะน้องกุ้งนาง คือพี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ พี่คุยโทรศัพท์อยู่ น้องกุ้งนางพี่ขอโทษนะคะ พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ พี่ขอโทษจริงๆ พี่ไม่ได้
ยายน้อยเป็นข้าว
พี่ขอโทษ
โอ้ ซดเอา ซดเอาพี่น้องเอ้ย คือสิแซ่บหลาย
น้องกุ้งนางใจพี่วายก็ได้นะคะ พี่ขอโทษจริงๆ
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บเพิ่นว่า เพิ่น หม้อแกงผักอีฮุมอะ หม้อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง บ่น่ะ เพิ่นสระน้ำอยู่ว่าซั่น
พี่ดีคะ ถ้าเกิดว่าพี่ดีไม่ได้ตั้งใจจริงๆ กุ้งนางไม่โกรธพี่ดีหรอกค่ะ กุ้งนางต้องขอโทษพี่ดีด้วยค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ โอ๊ย เจ็บไปหมดเลยอะค่ะ
ชายไม่เห็นเป็นผู้ใดอีก
หมู่มันล่ะ
คุณกุ้งนางค่ะคุณกุ้งนาง
แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอตัวกินข้าวก่อนจ้ะ
ฝากบอกคุณอาและคุณพี่กรณ์ด้วยนะคะว่า
สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะที่ชมคลิป
กุ้งนางขอลางานครึ่งวันค่ะ